สสส ลงพื้นที่โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี เร่งยกระดับมาตรฐาน รถรับส่งนักเรียนและคนขับ รวมถึงสร้างการเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนน เพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย จากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาไฟไหม้ครบรอบ 1 ปี ที่สร้างความโศกเศร้าอย่างมากกับสังคมไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จึงสานพลังเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิต และภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมเติมพลังใจสร้างพลังความปลอดภัยทางถนน และสร้างการตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยทางถนน ให้แก่เด็กนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน
วันนี้ก็เราก็ตั้งใจมาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ กิจกรรมให้กำลังใจกับน้องๆนะคะที่โรงเรียน เพื่อที่อยากจะเติมพลังใจหลังจากที่ครบรอบ 1 ปีของการสูญเสียจากอุบัติเหตุรถทัศนศึกษาไฟไหม้นะคะ วันนี้ทางโรงเรียนก็ให้น้องๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมทั้งหมดเลย แล้วก็นำองค์ความรู้ในเรื่องของความปลอดภัยทางถนน เคล็ดลับเกร็ดของการเอาตัวรอดจากภัยบนท้องถนน รวมถึงเรื่องของการพูดถึงพิษภัยหรือว่าโทษของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาครั้งนี้วันนี้ทางโรงเรียนก็ดีใจผู้ปกครองน้องๆเองก็รู้สึกยินดี แล้วก็อยากจะให้มี การเข้ามาช่วยทำกิจกรรมเพื่อเติมกำลังใจ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย จำนวนนักเรียนเนี่ยน้อยลงกว่าปีก่อน แต่อาจจะจากสาเหตุอื่นด้วยนะคะ แต่เราเชื่อว่าความรู้สึกส่วนหนึ่งที่ เกิดจากอุบัติเหตุและความสูญเสียเนี่ยก็เป็นผลกระทบในเรื่องของกำลังใจของตัวน้องๆหรือผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็คิดว่ากิจกรรมแบบนี้น่าจะทำกับโรงเรียนแล้วก็ให้กับหลายๆโรงเรียนที่มีผู้สูญเสียด้วยเช่นกัน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนสำคัญให้กับโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยสสส ย้ำว่าความปลอดภัยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก และเป็นหน้าที่ร่วมกันของผู้ใหญ่ทุกคน ซึ่งอุบัติเหตุทางถนนจำนวนไม่น้อยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้บ้าน ก็ไม่ควรชะล่าใจ แม้เดินทางระยะสั้นก็ต้องสวมหมวกกันน็อกหรือว่าคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง และก่อนออกเดินทางควรคำนึงถึงความปลอดภัยเสมอ เพื่อให้การเดินทางของเด็กปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างแท้จริง
น้องๆที่จะต้องเดินทางไปโรงเรียน เชื่อว่าท่านทุกโรงเรียนเนี่ยมีมาตรการที่จะรับมืออยู่แล้ว แต่เราอยากให้เพิ่มความ เข้มข้นมากขึ้น เช่นมีมาตรการของโรงเรียนที่ดูแลเด็กๆที่ต้องเดินทาง หากเรามีระบบที่ช่วยเช็คหรือว่าตรวจสอบทั้งในเรื่องของตัวน้องๆผู้ปกครองแล้วก็ตัวผู้ประกอบการ รวมถึง มีทีมทำงานของโรงเรียนที่คอยเช็คดูแลลิงก์กับระบบของทางภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่ากรมขนส่งเองก็ตามที่ตอนนี้กำลังตรวจดูว่ามีรถรับส่งนักเรียนอยู่ปริมาณเยอะแค่ไหนในทั่วประเทศนะคะเพราะว่าทางกรมเองก็อยากจะให้มีการจัดระบบรถรับส่งนักเรียนให้ปลอดภัย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของสังคม เพื่อกระตุ้นให้โรงเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็กๆและเยาวชนให้ได้มากที่สุด การจัดกิจกรรมเสริมพลังใจและสร้างการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและชุมชนครั้งนี้ เพื่อเยียวยาฟื้นฟูจิตใจและเพิ่มทักษะการดูแลตัวเองขณะเดินทาง ซึ่งกิจกรรมเน้นองค์ความรู้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ควบคุมการข้ามถนนอย่างปลอดภัย การสังเกตป้ายจราจร การสวมหมวกนิรภัย และการคาดเข็มขัดนิรภัย ตลอดจนการเรียนรู้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ และการใช้บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างความปลอดภัยและป้องกันการลดอุบัติเหตุมากขึ้น โดยคุณพ่อของน้องปูอัด หนึ่งในผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัส เล่าว่าอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ หากมีการยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างจริงจัง
ต้องรอบคอบกว่านี้นะครับ เรื่องการตรวจตราเรื่องรถราเรื่องรถบัสรถทัศนศึกษาเนี่ย ต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญสักหน่อยหนึ่งไม่ว่าทางส่วนราชการหรือว่าทางผู้ปกครองนะมีสามารถที่ ไปตรวจสอบรถคันนี้ที่มันเปิดประตูฉุกเฉินได้ไหมมันอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญแล้วก็รถที่ทุจริตเนี่ยนะทุจริตคือรถที่ผิดกฎหมายนะไม่สมควรที่จะเอามาใช้เป็นรถทัศนศึกษาครับโอ้ดีครับดีมากๆเลยนะอย่างน้อยเด็กๆก็ได้ตระหนักการใช้รถใช้ถนนนะ มัน ถ้าเกิดว่าใช้รถที่ผิดกฎหมายที่ไม่ถูกไม่สมประกอบอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วยตักเตือนพ่อแม่ได้ด้วย
เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กๆที่นี่เลยนะครับที่จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายการเอาตัวรอดหรือว่ากฎระเบียบจราจรขั้นพื้นฐานที่นักเรียนจะสามารถเดินทางได้ด้วยความปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดใช่ไหมครับจากอุบัติเหตุในท้องถนนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นสำหรับนักเรียนในช่วงเวลาที่เขาจะต้องเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะหรือว่ารถส่วนตัวก็ตามนะครับเป็นเรื่องดีที่สสส.ได้เข้ามาให้ความรู้กับนักเรียนในการดูแลความปลอดภัยอุบัติเหตุตามท้องถนนนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงเลยครับ
การสร้างความปลอดภัยทางถนนและสร้างทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิตให้กับเด็กและเยาวชน เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น การลงพื้นที่ของสสส.และภาคีเครือข่ายที่โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานีครั้งนี้ นับว่าเป็นอีกต้นแบบหนึ่งให้กับโรงเรียนอื่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สามารถปลูกฝังความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับน้องๆและผู้ใหญ่ ลดเสี่ยงอุบัติเหตุในอนาคตได้